นี่ครับบรรยากาศเอาเรือขึ้นท่า
โอ้ยแรงร้านเบียร์อ่ะเด้อ
ไอ้บ๊อบ
แรงร้านเบียร์อ่ะเด้อ แรงร้านเบียร์ถ่ายเด้อ
ไอ้บ๊อบ
บ้านบักเทิบน้อย เออ
เจ้าต่ำหรือไฟต่ำมึงกัน
ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็สักผ่าดิ เป็นศูนย์ เอิดเอิดเอิดมึงสูบยาบ่ บ่ไปกี่ขอต่ออยู่จ้ะ โอ้ย แรงไปบ้านบักเทิบน้อย
มามาคำคำคำ มาแล้วบอกหัว มาครับเขาเรือครับเขาเรือครับ มาเนี่ยครับมาเนี่ยครับมาเลยเปียกแล้วเปียกเลยครับ แบ่งมาได้นะครับแบ่งมาได้ครับ โอ้ไปห่อเขาไว้เดี๋ยวไปนำมากับรถแล้วกัน
มาที่นี่เด้อ
ห่อเขาไป
ข้ามไปได้ครับ
แล้วมือเศร้าเต็มเดี๋ยวบ่มีผู้ใดผู้ใดกับอียาดิ
ทางคุณเด้
ยังเนี่ยห่อไปอ่ะเออ เรียกกันเรียกน้ำรถดิ โอ้ยเป็นเจ้าที่เราคนอียาเนาะขนมขนม
ข้ามไปข้ามไป
เท่ๆมาเลยมาเลยมาเลยเด้อ
แบ่งกันเร็วแบ่งกันเร็ว
เด้อ
เบิ่งเมียก่อน
เล่นแบบบ่อะไรมึงไม่รู้ น้ำท่าหนักน้ำท่าหนักน้ำท่าหนัก น้ำท่าหนักเอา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 
โอ้ยอย่าไปฉีกแขน ไม่น่าจะกินเด้อ
อันไหนครับ
หนึ่งสอง
มาเลย
เออขึ้นมาเอาหนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเขาไปทางบดียกแดงยกแดงเก็บเก็บเก็บ
ดันไป ตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้เออ นี่ละค่อยขึ้นไปซะละ เอายางแม่ดึงแม่ดึงขึ้นไปแม่ ตึงไว้ตึงไว้
ขึ้นมาบ่ขึ้นมาบ่
นี่ละนี่ละ
ไปไปพี่แดงคนน่ะ คนไล่ลงมาคนไล่ลงมา
แล้วไประดับ
เดินเลยเดินเลยยกเลยมามามาเลย ยืดเอวขึ้นครับยืดเอวขึ้นเยอะก้มลงไป
ยังงอตัวยังงอตัว
งอครับยังงอครับ
จะดันมันอะไรขึ้นนี่นะขึ้นนี่นะ
เด็กแล้ว
เสียงไปนะ
ยกยกยก
เออ
ใส่หัวใหญ่น่ะ จอดไปคุณแล้ว
กำลังเอาเรือขึ้น จากท่า
เดี๋ยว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 ไทย หาเขาคือก้อนไทยหยุดเลยก้อนไทย
ให้หยุดก่อนให้หยุดก่อน
ยก
ไปยังซี่ไปยังซี่ ไปกันยกขึ้นไปนะแม่จึ้ง
ไล่ไปหัวไล่ขึ้นไป
ไปหาก้อนหัวขึ้นไปก้อน
เอายก
ไล่ขึ้นไปให้นี่น่ะ
ยกครับ
จึงไว้จึงไว้จึงไว้ ยกเฮ้ยเฮ้ย
ผู้ไหนได้เลื่อนขึ้นไหม เอาหนึ่ง เดี๋ยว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  ถามเลยครับนั่นน่ะ
เอาเอา
ข้ามแม่ข้ามแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟังอย่าฟังไทยนะ
เอาเอาหนึ่ง โยกโยกโยก
ช่วยช่วย
มาเขาลงเลยครับ เฮ้ยพ่อปลงมาขึ้นบ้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 าเอาหนึ่งเอา
เออทำมันโอ้ เปียกเปียกผู้ตั้มเหรอ อู้หนักเลยวะ
เหนียวเหนียว เหนียว เทียบไทยไปคุณนะ
ขึ้นบ้ากันยี่ดี
โอ้ปงปงปง ปงปง ปงดึงแขนตึง
เขาคู่เขาคู่เขาคู่ โอ้หนาม
แล้วบี้สัมภาษณ์นะครับ
โอ้ยเมื่อยครับ มามาตัวไม้เอาเอา
ไปพูดเดินหน้าไปก่อน ระวังไอ้ลูกนะ เดินหน้าไปพอนะครับมันมีพอเด้อเดินหน้าไปก่อน
สู้ขึ้นครับสู้ขึ้นสู้ขึ้น
ก็อีหยัง
ปาดปาดมีทอมีทอมีทอ เออจึงก่อนจึงก่อน
เอาจึงไทยจึงไว้หัวไอ้ เอาหัวเบี้ยงไปเลย
ก็บ่ฮู้จักว่าเวลามันเมื่อยน่ะ
เมื่อยก็กำลังเขาก็ตกน้ำเลย มันโซ่ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้
ไม่ต้องได้เฮ็ดหยังเนาะ
ยังเหตุการณ์บ้านเลยจะบาดเมื่อยหันหลังใส่รถ ท่านเขาบอกเข้าพร้อมนี่ขึ้นงอได้ป่ะนั่น
เอาเรือเข้าโรงครับเอาเรือเข้าโรง
ดูไม่จะทำเรือ
ลำไม้บ่ครับ
นั่นน่ะคุณ ไม่กอง <laughs> ไว้ทำเรือ
ลำไม้บ่ครับ
ไม่ตีเป็นนั่นเลย
ลำนี้วัฒนะเฮ็ดไหมบัดน่ะ
เออ
เอาเอาลำไม้
เฮ็ดจากห้าลำก็ได้ตัวเนี่ย ผู้ทำไม่กองเอเซ่
เลือด เลือด
เอาลิ้นพร้อมเอาลำพร้อมบัดน่ะ มันเลือกเอา
ระวังไม่ครับ
มักช่างเลย
กากบาทกากบาทให้มันนะ มันมีกากบาทยก
มีการ
ยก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  ไปเดี๋ยวพวกกากบาทนี่กากบาท
มีมีมี กาสีแดงไหม